The Touch รับสมัคร admin telesale มีใจรักการขาย รับค่าคอมจุกๆ เชิญทางนี้เลย โทรคุยกับลูกค้าแบบสบายๆ ตอบแชทกันเป็นทีมไม่มีเหงาแน่นอน เพราะว่าแชทอะแตกมาก ช่วงพักจากตอบแชทก็ดีดกีตาร์ชิวๆกันไป ทำงานไม่เครียด ถ้าเหนื่อยอะนะ ก็นอนพักได้เลย ส่วนอันเนี้ยทีเด็ดเลยนอกจากค่าคอม ยังได้สิทธิทำหน้าฟรีด้วยนะ เดือนละตั้งสองครั้งแน่ปาร์ตี้หนักกันทุกเดือน แนะนำเลยนะ ให้เตรียมคอกันมาดีๆ เพื่อนร่วมงานอ่ะน่ารักมาก พร้อมกับเตรียมใจต้อนรับน้ำหนักที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย ที่สำคัญนะ รับค่าคอมจุกๆ ทุกเดือนไปเลย ส่วนเพื่อนร่วมงานอ่ะนะ ก็จะบ้าๆบอๆหน่อยแหละ แต่ว่าถ้าใครอ่ะชอบบรรยากาศชิลๆก็เชิญทางนี้เลย ที่ทำงานเราอ่ะนะ อยู่ที่ถนนเลียบด่วนรามอินทราตึก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ประดิษฐ์มนูธรรม ใกล้กับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ขอคนที่มีคุณสมบัติดังนี้ มีไหวพริบดี มีจิตวิญญาณของนักขาย มีศิลปะในการพูด มีความรับผิดชอบสูงสูง ใครที่คิดว่าตัวเองอ่ะเข้าข่ายคุณสมบัติดังนี้นะ ก็ส่งเรซูเม่มาที่เมลนี้ได้เลย